คนเราจึงต้องทำอย่างนี้ปฏิบัติอย่างนี้นะ เราถึงจะเป็นการไม่ทำร้ายลูกของเรา เพราะเราทุกคนผิดพลาดไปแล้วเนี่ยมีหนี้มีสินเพราะว่าเลี้ยงลูกไม่ถูกวิธี เราต้องบอกลูกสอนลูกเนี่ย ว่าสูบบุหรี่ไม่ดีกินเหล้าไม่ดี ขี้เกียจขี้คลานเจ้าชู้มันไม่ดี อบายมุขต่างๆมันไม่ดี เราก็ต้องบอกลูกตั้งแต่เป็นเด็กๆเนี่ย คนที่จะบอกได้ที่สำคัญต้องเป็นตัวอย่างแบบอย่างให้ดี เพราะว่าคนเราไม่ใช่ดีแต่พูดเนี่ย มันต้องทำให้ดีพูดในสิ่งที่ดีด้วย ประเทศเราเนี่ยประเสริฐเป็นชาวพุทธ ชาวพุทธต้องมีเมตตาต้องไม่ขี้เกียจขี้คลานต้องไม่เจ้าชู้เล่นการพนัน ไม่มีอบายมุขสู่อบายภูมิ อย่างนี้เนี่ย ที่ผ่านมามันเป็นความเสียหายเนี่ยทำมาตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษ สืบทอดจนมาถึงรุ่นปู่ย่าตายายรุ่นพ่อรุ่นแม่โดยเฉพาะเรื่องอบายมุขเนี่ย เมื่อคบคนไม่ดีแล้วก็ขี้เกียจขี้คลาน พอขี้เกียจขี้คลานเนี่ย ก็หาทางออกด้วยการรวยทางลัดเนี่ยเลยไปเล่นการพนัน กินเหล้าบ้างเจ้าชู้บ้างเที่ยวกลางคืนบ้าง มันเป็นขบวนการนะเป็นขบวนการทั้งหมดเลย อย่างนี้แหละมันเป็นความเสียหายเป็นความยากจนนะ เราไม่ต้องไปมีปืนไม่ต้องไปมีอาวุธหรอกนะ ปัญญาของเรานี่แหละยิ่งกว่าอาวุธเสียอีก เราต้องพัฒนาอย่างนี้ อาชีพของเราเนี่ย อันไหนที่มันฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เอาเปรียบคนอื่นเอาเปรียบสัตว์อื่นเราก็ไม่ทำ เพราะมันหยาบเกินมันชั่วเกิน มันเห็นแก่ตัวเกิน มันเลี้ยงชีวิตด้วยการฆ่าคนอื่นเบียดเบียนคนอื่นเนี่ย ชีวิตของเรามันต้องดีกว่านั้น ไม่ยินดีในการทำบาป ไม่ยินดีในการทำที่ไม่ถูกต้อง คนเราต้องเป็นทั้งตัวอย่างแบบอย่าง ทั้งสอนทั้งบอกมันถึงจะชัดเจนนะการเรียนการศึกษาเนี่ย อ่านแล้วเนี่ย ต้องเขียนมันถึงจะคล่อง อันนี้ก็เป็นในระบบเดียวกันนะ